สวัสดีครับผม ผมหนุ่ยอีสาน พลัดถิ่นเช่นเคยนะครับ นี่ผมพามาล้างบ่อกุ้งก้ามกรามที่เคยซื้อเอาไว้เอามาเลี้ยง น่าจะเป็นปีได้แล้ว แต่ดูแล้วกุ้งปล่อยไปพันตัวเหลือไม่กี่ตัวหรอก บ่อเป็นบ่อปูนแล้วกุ้งไม่โต วันนี้จะพามาล้างบ่อแล้วมาดูกุ้งจะเหลือกี่ตัว ตัวจะใหญ่ขนาดไหน ประมาณเกือบเกือบปีแล้วล่ะซื้อมาเลี้ยง ก็ติดตามชมครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้รอน้ำ เอาน้ำใส่บ่ออยู่ก็รอนี่สวยกว่า รับรองว่าสะอาดครับ วันนี้มีผู้หญิงมาช่วยก็เลย โอเค ดูดีหน่อย
หน่อยเดียวเท่านั้น
ก็เดี๋ยวรอให้น้ำเต็มเราเอากุ้งตัวใหญ่ๆมาปล่อยกัน ใช่
แล้วตัวเล็กอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะคัดตัวใหญ่ๆปล่อยไปในนี้สักสี่ห้าตัวแล้วตัวเล็กๆ มันจะมีตัวเล็กๆที่ว่าไม่โตเลยเลี้ยงมาเป็นปีแล้ว ก็เดี๋ยวเอาลองไปปล่อยในสวน ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ไม่รู้จะโดนปลาชองปลาช่อนในสวนกินก่อนหรือเปล่านะ ก็เราจะปล่อยตามธรรมชาติดูซิว่ามันจะ จะโตหรือจะตายตอนเรามาลากแหมันต้องมีติดบ้างแหละถ้าเกิดมันเหลือ ถ้ามันไม่ตาย เราจะเอากุ้งไซส์ใหญ่ที่สุดในเนี้ย เอาลงบ่อ มันจะมีใหญ่ที่สุดไม่กี่ตัวหรอกสี่ห้าตัวก็จะเลี้ยงแค่สี่ห้าตัว เพื่อที่เนื้อที่มันจะได้เพียงพอต่อการโตของเขา ก็ที่เหลือเดี๋ยวไปปล่อยสวนที่เราไปปล่อยปลา แต่ต้องปล่อยตอนเย็นเพราะตอนนี้น้ำร้อนมาก น้ำในสวนมันร้อน ก็เดี๋ยวติดตามชมนะครับ อี พี นี้ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลย พามาล้างบ่อกุ้งมาดูกุ้งที่เลี้ยงไว้ปีหนึ่งโตแค่นี้ ถ่ายไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย
เห็นอยู่ เห็นอยู่
โอเค เดี๋ยวค่อยมาดู เดี๋ยวหาที่ใส่ถ่ายให้ดูดีๆ รอตอนนี้รอรอน้ำให้เต็มก่อน เราจะเลี้ยงปลากายในบ่อกุ้งหนึ่งตัว เนี่ยตอนซื้อมาเท่าไหร่มันไม่โตเลย แต่วันที่ลากแหตัวโตอันนี้เยอะเลย
มันได้กินเยอะ
อ่ะ ปล่อยอยู่ที่ใหม่ ไม่ถ่าย ถ่ายปลาวิ่งว่าย
ไปไหนแล้ววะ
ต่อไปเราก็จะเอากุ้งลงบ่อที่เราล้าง กุ้งเราจะเอาไซส์ใหญ่ๆมองเห็นนะ เอาไซส์ใหญ่ๆ นี่อย่างนี้อย่างนี้ เราจะปล่อยเลี้ยงต่อนะครับโอ เคมาชมครับ เอาปล่อย กี่ตัวนับด้วยช่วยนับ ใหญ่สุดเลย อย่างนี้ อ้าวไป เนื้อเต็มมือเลยนะ ไป หนึ่งตัว สองตัว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแข็งแรง เก้า สิบ สิบเอ็ดตัว เราปล่อยเลี้ยงต่อขุน ดูซิอีกสักปีหนึ่ง ดูซิว่าจะได้ไหมตัว จะจะได้ตัวใหญ่ขนาดไหน เราไม่หวังกินแล้วคือเราจะเลี้ยงไปเรื่อยๆ เราจะดูว่าตัวเต็มที่ได้เท่าไหร่ แต่ตัวเล็กๆเดี๋ยว ตอนเย็นเราจะมาปล่อยสวน โอเครอเย็นๆรอให้น้ำในสวน เย็นก่อนค่อยปล่อย เพราะว่าปล่อยไปตอนนี้ น็อกตายเพราะน้ำร้อนมาก โอเครอชมครับ นี่ครับ ค่าจ้างเลี้ยงกุ้ง เอ้ยล้างบ่อกุ้ง
เอาหนุ่ยเป็นคนเลี้ยง
ช่วยออกช่วยช่วยกันออก
ช่วยกันเลี้ยง ช่วยกันเลี้ยงตัวเอง
อันนี้หน้าอะไรบ้างไง
ไม่รู้
ก็เนี่ยไม่รู้ละเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย นานๆกินที
ซุปเปอร์ซีฟู้ด
อันนี้มั้งซุปเปอร์ซีฟู้ด
กับซุปเปอร์เดอะลุค
ซุปเปอร์เดอะลูก ก็ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะ อีสานพลัดถิ่นไม่เคยกินกันเลย ก็เดี๋ยวลองชิมดู
อีสาน อีสานดูสิอีสานมันกินแต่ของ
เดี๋ยวแบ่งไว้ให้เตี๋ยวก่อนให้ แล้วแบ่งแม่
คนละสองชิ้น
แบ่งเอาป๋า อร่อยนะใส่ซอสด้วยดิแม่ ก็มากินด้วยกันครับ นี่คือค่า
มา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 กิน ถ้าอยาก
จวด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  มาจวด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 เด้อ
เด้อ แซ่บเลยเนี่ย
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงแม่รีวิวได้เป็นไง
เออ ห้าพันมาเอื้อมกินนะเนี่ย
อ่ามามาเอิ่ม
เชื่อนะหนู อะไรฮะอันไหนกินได้เลยใช่ไหม
เดินไปเดินมาได้ห้าพัน
เดินไปไหน
เอิ่มไปเดินไปไหนมาได้ห้าพันหนูไปเดินมั่ง
นี่ไงแกะแล้ว
มัน
เออ
มันมันจะไปเดินไอ เขาจะไปเดิน
เดี๋ยวดิโอ้โหเน็ตมึงไม่มองกล้องเลย อร่อยไหม
ฮะ
อ่ะชิมชิม
กูให้พริก
เออ
ดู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 น้องเน็ตรีวิว
ไอโอพอแล้วนะเอื้อมนามันไม่สวย
อ้าม โน่นไปซุ่มกินอยู่บนเปล นะครับมีแต่พี่ๆน้องๆญาติญาตินี่แม่แม่ไม่เคยออกกล้องนะเนี่ยวันนี้มารีวิวพิซซ่าฮัทให้เราดู
อ่ะแซ่บ แซ่บ เออ
เดอะพิซซ่าคอมพานี
เจ๊จะรีบไปไหนอ่ะ
สั่งบ่อยว่าเจ๊รสเนี่ย
จะรีบไปไหน
สั่งบ่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหมถึงสั่งบ่อย สำหรับคนที่ทำงานก็อดกินไปนะครับ พิซซ่าฮัทเอาไว้สำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานเท่านั้น
เออ
ลืมไปเลย
มาครับมา กินพิซซ่าดีกว่า รีวิวพิซซ่าครับวันนี้ คือไม่รู้มันอร่อยไหมอ่ะไม่เคยกิน แกะยากวะยืมหน่อย
นี่ไง
นี่ครับมีแต่กุ้งปลาหมึก อันนี้หน้าอะไรเขาเรียกหน้าอะไร
ซุปเปอร์ซีฟู้ด
ซุปเปอร์ซีฟู้ดนะ อืมอืมอืม
ขอบคุณค่ะน้อง
นี่ครับลูกทุ่งกินพิซซ่าก็จะสภาพเงี้ย ไม่เคยกิน อร่อยอร่อย เรียบร้อยครับแล้งลง <laughs> หมดเกลี้ยง อันนู้นแบ่งไว้ให้พ่อกับน้องชาย สำหรับ นางสาวภาวินีทำงานไป อดกินนะ เดี๋ยวซื้อกินให้วันใหม่วันหลัง เดี๋ยวซื้อให้กินปลอบใจ นี่ครับรอ ปล่อยกุ้งลงสวน มะม่วงแล้วครับ โอเคครับ ฝากติดตามชมผมด้วยนะครับ อีสานพลัดถิ่นนะครับ ก็ คลิปหน้า เราจะมาแกล้งคนกัน แกล้งใครคอยมา รอลุ้นกันครับ ครับ เจอกัน ปล่อยกุ้งเย็นนี้
เปล่าเฮียหน้าด้าน
โอเคครับ เดี๋ยวเอาตอนนี้ก็แดด ยังมีอยู่แต่น้ำก็เริ่มอ่อนแล้วนี่มี เห็นไหมเห็นไหม มีปลาออกมาออกลูกเป็นฝูงหนึ่ง เห็นนี่นี่ เห็นไหม ไม่รู้ว่าปลาอะไรมองไม่ออก แต่เยอะมากน่าจะเป็นปลานิล
กล้องเห็นไหม
แสดงว่าตัวใหญ่ก็อยู่ในนี้เนี่ยเอาลูกมาปล่อยไว้ในนี้ เย็นแล้วครับเรามาเริ่มปล่อยกุ้งอ่ะดูกุ้งก่อน อันนี้เป็นไซส์เล็กที่มันที่ไม่โตให้ชัด
มองไม่ค่อยเห็น
ทางบน
เห็นไหม
กล้องเห็นเปล่าไม่รู้
อืมเห็นก็
ก็ประมาณยี่สิบกว่าตัว นี่โอ้ยตกตกตกไปแล้ว
ให้
<laughs> ตกไปแล้วตัวหนึ่ง หนึ่งตัวนะ นี่เราก็จะปล่อยแบบนี้เลย ให้ดูลองดูดีว่ามัน ปรับสภาพน้ำได้ไหม น่าจะได้ไม่น่าตาย แข็งแรงด้วย คือเอาลงสวนไปเลย เอาไป ไม่น่าตาย แต่ตัวเนี้ยจะตาย นี่นี่นี่ ประมาณยี่สิบกว่าตัว อ่ะมันเต้นอ่ะมันเต้น เห็นไหม อ่ะตัวนี้ตายแล้ว เราเอามาปล่อยลองดูนะว่า มาปล่อยในสวนแล้วเขาจะอยู่กับเราได้ไหม ทุกตัวแข็งแรงดีนะครับ น่ะ เห็นดูตัวนี้ตัวนี้เดินเดินหากินนี่เห็นไหมเขาหนีบหนีบหนีบกินอ่ะ นี่ครับ ปล่อยธรรมชาติว่าจะ work กว่า
เทไปเลย ขยะเยอะเกิน
ปล่อยไซส์ขนาดนี้ผมว่าอัตรา อัตราการรอดมันจะสูงกว่าที่เราซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่ที่ผมซื้อมา หนึ่งพัน ตัว ราคา แปดร้อย บาท ก็คือตัวเล็ก ใสๆเล็กกว่าเม็ดข้าวสารนะครับ ก็เกิดซื้อมาปล่อยแบบเนี้ย คือผมว่าไม่รอด เพราะว่า มันเล็กจัดเล็กเกิน คือนี่ถ้าเกิดปล่อยก็ปล่อยคือไซส์นี้ ไซส์นี้ถ้าเกิดที่ผมสั่งเคย ถามเขานะ ไซส์นี้ประมาณตัวละห้าบาท ซื้อไซส์นี้มาปล่อย คือมันน่าจะ รอด มากกว่า อ่ะตัวนี้ตายใช่ไหม ตัวนี้ตัวที่ตาย ไม่เอาผู้ชม โอเค อันนี้ก็หมดแล้ว ก็ โอเคครับ เราลองปล่อยเช็คระยะดูเดี๋ยวสี่เดือนแล้วกัน อีกสี่เดือนข้างหน้า เดี๋ยวผมจะมาลองดูกุ้ง ว่ามันจะเหลือสักกี่ตัว จะเหลือสักตัวไหม หรือว่าจะตายหมดยก ยกหมดเลยที่ ปล่อยไปประมาณยี่สิบกว่าตัว เป็นการทดลองครับ เราซื้อมาซื้อกุ้งเราไม่ได้มาปล่อยในสวนเลย คือเราไปอนุบาลไว้ก่อน จนได้ตัวใหญ่เลยเอามาลองปล่อย แต่ ธรรมดาครับชาวสวนอะไรเนี่ยเขาก็จะมีฉีดยาฆ่าแมลงนิดนึงก็อาจจะลงน้ำลงบ่อก็อาจจะโดนกุ้งไป เพราะว่ากุ้งจะแพ้สารเคมีมาก จากประสบการณ์ที่ผมเคยเลี้ยงมา ก็เดี๋ยวคลิปหน้ายังไง เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูว่าปล่อยกุ้งไปแล้ว อีกสี่เดือนมันจะโตได้แค่ไหน จะรอดหรือเปล่า ฝากติดตามอีสาน พลัดถิ่นด้วยนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตคลิป ทั้งคลิปกุ้งทั้งอัปเดตคลิปใหม่ๆให้นะครับ โอเค ยังไงก็วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อีสาน พลัดถิ่นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สำหรับ อี พี หน้า จะทำคลิปอะไรให้ดูติดตามชมครับ ไป อันนี้ ใครทราบบ้างครับว่าเป็นฝูงลูกปลาอะไร แต่เมื่อกี้เห็นแม่มันคุบ น้ำขุ่นไปเลย น่าจะเป็นปลานิลหรือเปล่า น่าจะใช่ น่าจะปลานิลครับ แม่ยังเลี้ยงลูกอยู่